One News ตรงไปตรงมา
เป็นเรื่อง โบราณท่านว่าแมวมาหาหมามาสู่ต้องเลี้ยงดูเอาไว้แมวเพศผู้อายุสามปีตัวนี้พลัดหลงมาที่บ้านถ้ำเสือตำบลแก่งกระจานอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเจ้าของบ้านเลยนำมาเลี้ยงดูพร้อมตั้งชื่อว่าเจ้าวืด ทำไปทำมาแมวธรรมดากลายเป็นแมวแปลกชาวบ้านชาวช่องขนานนามแมวนักสำรวจเพราะพอรถใครมาจอดหน้าบ้านหากเปิดประตูรถลดกระจกไว้รับรองเป็นเรื่องเจ้าวืดไม่รอช้ารีบเดินไปสำรวจตรวจสอบทันทีเริ่มจากหางสายจมูกดมล้อรถแล้วมุดคลานไปใต้ท้องรถสำรวจตรวจสอบตามจุดต่างๆ แต่หากเปิดประตูแบบนี้เจ้าวืดไม่รีรอกระโดดขึ้นรถทันทีว่าแล้วก้มหน้าก้มตาดอมดมจุดต่างๆทั้งฝั่งคนขับแล้วขยับไปเบาะหลังเขย่งขาดูโน่นสำรวจนี่อยู่นานนมราวกับสุนัขตำรวจดมกลิ่นหาของผิดกฎหมาย
แมวตัวนี้ต้องบอกว่าแปลกมากๆครับ ชื่อว่าเจ้าวืด รถใครมาครับ ต้องขึ้นมาสำรวจทุกครั้งไป จนเจ้าของบอกว่าเป็นแมวนักสำรวจ วืด
สักพักเจ้าวืดทำเนียนหลบเข้าไปซุกในซอกเจ้าของรถไม่รู้ตัวเจ้าวืดติดรถไปด้วยหลายคนขับรถออกไปแล้วต้องนำเจ้าวืดกลับมาส่งช่วงหลังเจ้าของรู้ทางก่อนรถใครออกจากบ้านต้องตามหาแมวก่อน
แมวตัวนี้เนี่ยมีพฤติกรรมยังไงบ้างครับพี่
โอ้ยรถใครมาจอดที่บ้านไม่ได้หรอกต้องคอยอุ้ม
อ่า
ถ้าไม่อุ้มนะเดี๋ยวขึ้นถึงหลังคาเลย อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจนะคือว่าเขามาเขาเองเขามาอยู่ก็เอาเลี้ยงเขาไว้
อ่า
กินสลายแท่งครับ แท่งละห้าบาทกินวันสามแท่งครับ
กินสาหร่าย
ครับผม
นอกจากแปลกเป็นแมวนักสำรวจเจ้าวืดยังกินแปลกเหมือนเด็กวัยรุ่นหมกมุ่นอยู่กับสาหร่ายติดงอมแงมร้องขอกินทุกวี่วันเป็นแบบนี้มาสามปีแล้วทุกเย็นเจ้าของต้องนำสาหร่ายมาแช่น้ำให้เปียกแล้วฉีกเป็นริ้วป้อนให้เจ้าวืดกินพอได้สาหร่ายเคี้ยวอย่างอร็ดอร่อยกินจนหมดซองหมดแล้วยังไม่หนำใจถึงขนาดเลียมือกันเลยทีเดียว เจ้าพระยาท่าพระจันทร์รายงาน
One News ตรงไปตรงมา